สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิได้พ้อกับพ่อใหญ่ใบคือเก่าแหละครับนี่ นี่ล่ะครับ รถไถฟอร์ดแต่งหล่อคันนี้ล่ะครับ หน้าแดงคือเก่าครับนี่ ช่วงนี้ก็สิจอดถ่า เพราะว่าเจ้าของนาเพิ่นหว่านข้าวอยู่ครับนี่ ก็เลยพากันจอดกินผลหมากรากไม้ครับนี่ ผลไม้แบบ ผลไม้บ้านนอกครับนี่ ปื้ย เบิ่งติล่ะครับ
บ่าว เมืองศรีใบก็ว่านับกินก็ว่า ใจเพิ่น
ป๊าด พ่อใหญ่ใบกินบักหว้าครับบัดนี้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งท่าทางเพิ่นติล่ะครับบัดนี้
โอ้ ละว่าดอกไม้นี่เอาไว้บูชาเนี่ย
อ๋อ เพิ่นว่าดอกไม้นี่เอาไว้บูชา โอ้ แม่น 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 แม่น
อันแฟนคลับครับ อันนี้เพิ่นใบ้อีหลีเด้อ
ครับผม
ใบ้แต่มื้อกำเนิดครับผม ใบ้ตั้งแต่มื้อกำเนิดเพิ่นนี่ เพิ่นนี่เกิด พ.ศ. 2522
เกิด พ.ศ. 2522 ว่าซั่นครับ
แม่น เพิ่นสิเป็นน้องพญานาคอยู่ปีหนึ่ง
ว้า ว้า โอ้ อย่าแก้
ว่าบัตรคนพิการเพิ่นก็มีนะครับ
เออ
ลาวบอกว่าฝนฟ้าพายุตกแฮงเมื่อวานนี่ ต้นไม้ล้มทับเฮือนคน ระวังสิ
หลังคาเปิดมาเลย
เออ เฮือนเราหดอยู่ เฮือนเราก็น้อยๆครับ เฮือนเราก็
โอ้ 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 โอ้
เฮือนเพหลายเฮือนแฮงในเขตนั้น ระวังสิฝนฟ้าตกแฮงเมื่อวานนี่
บ่
นี่พอดีวานเขานี่ ระวัง
มื้อวานนี่ อุ้ย พายุเข้าครับ ทางอำเภอวังหินเฮา
อันนั้นน่ะ มานี่
หลังคาเขา หลังคาเปิดไปหลายหลังครับ โอ้ พุ่น พุ่น
เฮ้ย
เพิ่นว่าหยัง เพิ่นว่าหยังนี่
เพิ่นเอาขึ้นมาปิ้งกินเพิ่นล่ะ
อ๋อ
ปั่นปั่นปั่นไว้ ปั่นปั่นปั่นไว้ บ่ให้ปลามันออกพุ่นนะ
เออ
มึงปลาครับพี่น้อง ปลามันตื่นน้ำฝนนะ
โอ้ย ฝนแฮงนะครับพี่น้อง มื้อคืนนี่กบเขียดดีใจครับ
นี่ๆ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ ปลาสาแถวนี้เพิ่นดีใจหลาย มันน้ำสิเต็มสาครับ
อุ้ย ปลากระบ่อนเต็มเลยครับ ทั้งกบทั้งเขียด
อันใดพ่อใหญ่ใบ
ทั้งปลาทั้งนี่
ระวังหยัง
พ่อใหญ่ใบลาวสิพาไปเบิ่งหยังเนาะครับบัดนี้พี่น้องเอ้ย อันใดครับ อันใดครับ
โอ้ ลาวว่า <coughs> เราเคยมาสูบปลาสานี่ ลาวว่านี่
อ๋อ
โอ้ คันดินนาโหดจังซี่ มันสิอมน้ำ ลาวว่านี่ๆๆเป็นนาโหดไว้
อ๋อ
มันเขาย่างเนี่ยมันยุบลงยุบลง ลาวว่า โอ้ นี่ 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 นี่
ปาด บักหว้า บักหว้าครับพี่น้อง อุ้ย พุ่น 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 เพิ่นแล่นใส่บักหว้า
ตายหยาดแล้วกัน
โอ้ย
โอ้ย ยุงน้ำใส่มันเปียก
พุ่น พุ่น โอ้ย
โอ้ หน่วยใหญ่ซ้ำนี่ก้อยไปแล้ว
พุ่น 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 เออ
ตัวนี้หวานกว่า
เอ้ย
ตัวนี้หวานกว่า
พ่อใหญ่ใบเพิ่นได้พ้อบักหว้าครับบาดนี้ เน่ๆๆๆ เออ
เอาเม็ดไปปลูกแล้วว่า
อ๋อ
บ่หากินได้ตัวไปน้ำลาย
เพิ่นว่าให้เอาเม็ดมันไปปลูก เอาในมันไปหว่าน เพิ่นว่าครับ
ก็เลยว่าบ่ต้องไปปลูก โอ้ มันมีหลายอยู่ซั่น ตัดถิ่ม ต้นไม้มันตายแล้วแล้วว่า
เพิ่นว่าต้นไม้ตายอยู่ในนามันบ่ดีครับ ให้เอาลงเลยเพิ่นว่า โอ้
คันแม่น คันแม่นอยู่กลางนาเราจัดส่งเลย
ครับผม
ในนาก็ฮอดมีค่าแล้วว่า
โอ้ ในนาก็ฮอดมีค่า เอาไว้ใส่ต้มปลาต้มไก่เนาะพ่อใหญ่ใบเนาะอุ้ย
มามึง มาถามเราเมื่อกินบักกันนี่เป็นบ่นี่
บรรยากาศก็ดีครับ หลังจากเมื่อคืนนี้พายุเข้าฝนตกแฮงครับ หลังคาเปิดไปหลายหลังครับ อยู่อำเภอวังหินเฮานี่ครับ อยู่บ้านกะเอินครับ ฮู้สึกว่าสิ โอ้ เสียหายไปหลายอยู่เด้ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเมืองศรีก็ว่าสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ พอดีมันฟ้าแตกแฮงครับเมื่อวานนี้ ก็เลยบ่กล้าเฮ็ดหยังครับ
บ่าวเมืองศรีก็อยู่ในสถานการณ์นั้นเหมือนกัน
ครับ ก็เลย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย เพิ่นเพ่พุ่น
นี่ครับ มีอีกหลังหนึ่งครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่ 3-4 หมื่น ฮู้สึกว่าสิติดดินแตบแปบเลยครับนี่ อุ้ย พายุหยังกะดอกกะเดี้ยครับ ขนาดบ่าวเมืองศรีอยู่เถียงนาเมื่อคืนนี้ มื้อวานนี้นะแทบสิบ่มีหม่องอยู่เลยครับ
พี่น้อง
ปาด บักมิก พี่น้อง บักมิกครับ
ฮู้จักบ่ครับ ทางบ้านเอิ้นบักหยังนี่
บักมิกครับ
บักเบกติ
อุ้ย
ก็เอิ้นคือกันเนาะ
คันถ้าปกติแล้ว คันอยู่ดงใหญ่มีแต่นกแล้วครับมากินนี่
แม่น
พวกสัตว์มีปีกเพิ่นสิมักมากินนั่นนี่
แต่ว่าข่อยจะพูดแต่ง่าไม้หักพุ่งมาแต่พุ่นแล้วว่า
โอ้ย พุ่น
โอ้ย ง่าไม้พุ่ง
เพิ่นว่า เพิ่นว่าง่าไม้หักกันละนี่ละนาวกันไปเลยครับนี่ พุ่น
นี่นี่ นี่นี่ พี่น้องทางเขมรจะคอยจะฮู้แฮงนะ ภาษาทางเขมรนี่เพิ่นเอิ้นหมากอิหยังอะนะ
ห่วย จังว่าเด้อครับ
นี่ นี่ เจ้ามึงในบ่าวเมืองศรี เจ้าย่างเข้ามามึงใกล้ๆ
เขมรเพิ่นฮ้องหยังเนาะนี่เนาะ
ข่อยก็บ่เข้าใจกันนะ
เออ
ทางเขมรเพิ่นเอิ้นหยัง
เออ น่ะ
ฮู้จักก็คอมเมนต์มาเลยนะครับเด้อ เออ ลาวว่าเป็นผักดี กินกับใบมันนี่ กิน
อ๋อ
กับหยังลาวว่า
เพิ่นว่าใบมันก็มีประโยชน์ครับ
ครับ
กินกับป่นกับแจ่วก็ได้ครับนี่ โอ้ย ระวัง
นกมันเมนทางในโกน
บ่ โอ้ย นี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ช่วงว่างๆ ครับ กำลังถ่าเจ้าของเพิ่นหว่านข้าวอยู่ครับนี่ ก็เลยบ่ทันได้ โอ้ โอ้
ลาวว่ามีเงินหั่นเอาไว้หยัง เอามาติดคาด เฮ็ดติดคาด เฮ็ดคาดใส่
โอ้ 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 ลาวว่า
เอาแบบ
มีเงินเอาไว้ในกระเป๋า คือบ่ไปซื้อคาดมาใส่ลาวว่า โอ้ย เออ
เดี๋ยวเอาหางสามก่อน เอาหางสามก่อน
เอาหางสามก่อน
หางสามเอาไว้ก่อน เพิ่นว่าเป็นยามเกี่ยวข้าวเพิ่นจังไปซื้อมา ให้เกี่ยวข้าวแล้วจังเอาหางสามมา ส่วนนี้เขาสิเซาใส่หางสามกันแล้วลาวว่า
อ๋อ
ลาวว่าให้เอาคาดนี่มาติดเอาเงิน คาดเอาเงินก่อน มันได้ราคาดีแล้วนะ ประมาณนั้นลาวว่าซั่น
คนจังสิจ้างเนาะ
แม่นแม่น
พู้นเพิ่นเช็ครถเบิ่งรถเพิ่นดีเด้อครับพี่น้อง ตัวใดมันบ่ดีบ่หยังเพิ่นก็ได้เฮ็ดเองเบิดครับนี่
ไม่เลย
เออ
เออ ครับ
โอ้ นั่น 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 นั่น
มันก็สิช้าแน่เนาะครับเนาะ เพิ่นหว่านข้าวสองคนเนาะนา
ครับ
12 ไร่ 11 ไร่ 12 ไร่นี่
พื้นที่ก็ประมาณ 12 ไร่แล้วครับ เพราะว่า
ตั้งสาตั้งหยังเพิ่น
เพิ่นก็ได้หว่านอยู่สองคน ก็เลย
ต้องรอก่อน
ต้องรอก่อนครับ ช่วงนี้ เพราะว่าพู้น พ่อใหญ่ใบเพิ่นนั่งหัวอยู่ครับ เบิ่งแหน่พู้น บุ้ย ท่าเพิ่นนั่ง
อันนี้เพิ่นภูมิใจแฮงเด้อครับนี่ เพิ่นเฮ็ดเอง นี่ นี่
เออ อุ้ย
เพิ่นนะ ในเมื่อคาดท้ายดี เออ บูทบ่หลวม คาดท้ายดี บูทบ่หลวม พวงมาลัยกับประคองตรงเนาะครับเนาะ ผู้ที่ขับรถไถนาเนาะ
แม่นครับ
แม่นบ่ ว่ากะสิบ่
เออ
ตรงเลยครับ
เอ้ย กะสิบ่ โอ้
ฝากถึงแฟนคลับเด้อที่มีรถไถนาฟอร์ด
นั่นนั่นนั่น
คันหากว่าบูทมันหลวม บูทหลวมให้เฮ็ดคือในที่พ่อใหญ่ใบลาวเฮ็ด
ครับ
แล้วคัดท้ายมัน คัดท้ายเต็ม คัดท้ายดีนี่ พวงมาลัยมันจะบ่ดึงแฮง แล้วรถเฮาจะไปตรงได้เสมอ
เออ
บ่จำเป็นว่าต้องไปตั้งแขนหยังมากมายเด้อครับเด้อ
บาดนี้แขนก็ได้เปลี่ยนใหม่แล้ว
ครับผม แกนนี่ถ้ามันหลวมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ 300 กว่าบาทเด้อครับนี่ ผาน ไข่เฮงหลีครับ
อันผานขี้เมาก็ตั้งแล้ว
แม่น ขี้เมาก็ตั้งแล้ว
บาดนี้โอเคเลยบาดนี้
นี่มาให้แฟนคลับแล้วมึงเนี่ยนี่พ่อใหญ่ใบลาวตั้งนี่
พ่อใหญ่ใบจัดทรงให้ใหม่เลยครับนี่
บ่ให้แบบนอน บ่ให้แบบเฉียง
ตั้งตรงเลยบาดนี้
ตัวนี้กับร่องซ้อนนี่จะต้องตรงกันแล้ว
เออ เอ้ย ฮู้สูตรแล้วครับบาดนี้
ครับ ให้พี่น้องเพิ่นเขามามึงใกล้ๆ
นี่ล่ะสูตรของพ่อใหญ่ใบครับนี่ เอ้ย นี่ครับ
นี่นะ บูทตัวนี้นะครับนี่
เออ แกน ซื้อใหม่ แกนเขาก็เปลี่ยนใหม่แล้ว บูทเนาะ
แกนนี่อยู่ 300 กว่าบาทครับ 370 บาทนะครับเดี๋ยวผมเป็นคนไปซื้อมาเอง
370
ของไข่เฮงหลีของแท้เลยครับผม
ถ้ามันหลวมมันหยังก็ให้ตัดเหล็กใส่คือพ่อใหญ่ใบนี่
แม่นแม่น
สูตร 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 สูตร
เอาแบบของบุกเบิกนะครับเด้อ แกนนี่จะต้องเอาแบบของบุกเบิก เพราะมันจะถามว่า ถ้าฟอร์ดนี่จะมีแต่คำว่ารุ่นบุกเบิก
เบิ่ง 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 เพิ่นสิเว้าหยังนะ
ครับผม
เออ
คันของยี่ห้ออื่นแบบรุ่นบุกเบิกบ่มีครับ ถามว่าฟอร์ดนี่ร้านขายอะไหล่เพิ่นจะฮู้ทันที เขาจะถามว่ารุ่นบุกเบิก เขาจะจัดให้แต่ของแท้แล้วครับ เพราะว่าฟอร์ดจะใส่แต่ของแท้ ปลอมบ่มีครับ ของฟอร์ด
อะไหล่ก็หาง่ายครับนี่
ถืกครับผม ตอนแรกผมแต่มา ถ้าบ่ 500 กว่าพุ้นเด้อ บัดร้านเพิ่นออกมาของไทยอีหลีเท่าไหร่ครับ 370 ว่าซั่นเฮ้ย
เออ
ผมละว่า
ถืกใจเลย
ผมละเตรียมเงินไปตั้ง 2,000 ผมละว่าผมสิไปซื้อหลายๆ อย่าง บัดซื้อไปซื้อมาละว่า โอ้ย 1,000 ก็บ่เบิด
อะไหล่เพิ่นก็หาง่ายครับนี่ บ่ได้หายากคือคนเว้าเด้ครับพี่น้อง
อย่าไปเชื่อเด้อครับเด้อ คนเว้าบ่สู้ตาเจ้าของไปเห็นเองแล้วก็ไปซื้อเองสัมผัสเองนะครับเด้อ
แม่นครับ ถ้า
คันว่าช่างสิไปซื้อมาซ่อมให้ ให้ไปซื้ออะไหล่มาให้เพิ่นซ่อมเองดีกว่า ครับผม
ครับ
โอ้ มีฮอดเหล็กดูดเข้ามา
อุ้ย มีฮอดเหล็กดูดมาติดแต่ยามใดครับนี่ เว้ย เฮ้ย <laughs> เออ ตกใจเบิดเลย เอ้ย พูด
โอ้ย เก่งเห็นงานเพิ่น
บุ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งชุดพ่อใหญ่ใบที่ละครับมื้อนี้ อุ้ย พูน
ฝนเปียกเสื้อผ้าเพิ่นเบิดครับ เพิ่นเปียกงานมา เพิ่นเหลือชุดเดียวนี่
เพิ่นว่าฝนตกใส่เสื้อผ้าเพิ่นเปียกเบิดครับ ก็เลยบ่มีกางเกงใส่ครับมื้อนี้
คันผู้ใดแบบว่าบ่อยากใส่เกิบบูทหรือบ่อยากใส่รองเท้าผ้าใบนี่ ให้ตัดเกิบบูทคือเพิ่นเด้อครับนี่ตัดออกแค่นี้เลย
โอ้
ถอด
เออ
เออ ตัวถอดมึง ตัวถอดมึงล่ะ
ว้า
ตัดเกิบบูทได้ครับนี่
โอ้ย เยี่ยมมาก เออ เออ
เออ
โอ้
โอ้ มันฮ้อน บ่ได้ คันจังซี่ความฮ้อนที่เฮาย่างเรื่อยๆ นี่ มันสิเอาขึ้นขาแล้วว่า คันตัดออกสิมันสิมีแฮงแล้วว่า
มันต้องตัดคือของเพิ่นนี่
แม่นๆ
โอ้ย เพิ่นมีสูตรทุกอย่างตัวครับนี่ เฮ้อ อีหยังอีกเนาะครับบัดนี้
โอ้ แดดบ่ออกครับ ผ้าบ่เปียก โอ้
อ๋อ
แดดบ่ออก ผ้าบ่แห้งแล้วว่า
โอ้ย
เหลือชุดเดียว ชุดทำงานนั่น
แดดก็บ่ออกครับ ครับ ผ้าก็บ่แห้งครับ
ฟ้าเป็นครับ เพิ่นย่างเบิ่งเหนืองานมึง
ว่าที่ล่ะ
มึงถ่ายเพิ่นมึงเด้อ ไอ้พี่น้องแฟนคลับเฮามึงที่เพิ่นติดตาม ให้มึงเหนือที่หน้างาน
เออ เออ อีหยังเนาะบัดนี้
กบ กบแล้วว่ากบหลาย
โอ้ ลาวว่าเดี๋ยวลาวไถไปแล้ว เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่นายถ่าคุบกบไปนำครับนี่ลาวว่า
บอกว่ามาไถอยู่เกินแต่ให้เจ้าของง่วงนอนก่อน
โอ้ ว้าย ว้าย โอ้ โอ้ เพิ่นว่าจะไปไต่กบก็บ่ได้
เพิ่นว่าข้อยไปไต่กบบ่ได้ เจ้าของนาเพิ่นนี่ไปไต่กบได้หลาย
อู้ อีหลีบ่ ว้าย
ข้อยบ่มีฝีมือเพิ่นว่า
โอ้ แม่นความลาวว่าอีหลีบ่เหรอ
แม่นอยู่น้อยๆ
โอ้ โอ้ย
แห้งก็ไว้หน่อยก่อน แต่ข้อยก็ได้พอป่นอยู่เขียดโม่ไข่
ไปไต่กบก็บ่ได้ครับ ได้แต่เขียดน้อยครับ
มึงเตียขาบน้ำเนาะ น้ำมัน เฮานั่งมื้อวานนี้ ฝนตกแฮงหลาย
อู้ มื้อวานนี้พายุแฮงนะครับพี่น้อง แทบสิบ่มีหม่องอยู่เลยครับ แถวนี้ต้นไม้ต้นหลายนี่ ดูย ล้มกันระนาว ขนาดอยู่ในบ้านยังไฟดอกไฟดับ
แม่น
หลังคาเปิดไปหลายหลายหลังครับ เสียหายหลายเติบอยู่ครับมื้อวานนี้ ผมก็ว่าสิไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่าบ่กล้าครับ ฟ้ามันฮ้องแฮงโพดครับ
เฮาออกกลางทุ่งนานี่บ่ต้องใส่หน้ากากก็ได้เนาะ บ่ต้องใส่หน้า
แม่นครับ แม่น อยู่กลางทุ่งนาบ่ต้องย้านครับนี่
เขาก็หายใจบ่ทันก็หอบแล้วนี่ ข้อยย่าง พาผู้ไหวหลายก็จนหอบแล้วครับนี่
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวสิพาแฟนคลับเพิ่นมาเบิ่งนี่ครับ วิธีเพิ่นหว่านข้าวหว่านหยัง เพิ่นได้หว่านก่อนเนาะ แล้วจั่งค่อยไถกลบไปเลย แล้วก็แล้วเทื่อเดียวไปเลยครับ เดี๋ยว
มีพ่อใหญ่นายสิลุยซอยเด้นี่ พ่อใหญ่นายบ่ได้หว่านช้า พ่อใหญ่นาย
เดี๋ยวพ่อใหญ่ใบเพิ่นกำลังเล็งเบิ่งอยู่ครับ ว่าสิเอามุมใดครับ
แล้วว่าน้ำมันกว้างแฮงแล้วว่า เพื่อสิหว่านได้
เอ้ย
โอ้ย จอๆๆ แล้วว่า
เออ มันต้องสามคนบ่
แม่น สามสี่คนหว่าน
โอ้ย มันต้องสามคนหว่านว่าซั่นครับ
ข้าวปลูกครับ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง
ข้าวปลูก แนว มัน
แนวข้าวปลูกเพิ่นครับนี่
สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
12 สอบ อ้าว รถก็ติดลมพร้อมอยู่ของมอง โอ้ย <laughs> อุ้ย รถก็ติดลมนำครับนี่ ไปบ่ได้เลยครับ วัตถุโบราณเพิ่นนี่ อยู่คิงนิ่งเลยครับ อยู่ฮ่มไม้สะแบงครับนี่
โอ้ พี่น้ำกินเฮา
โอ้
พี่น้ำกินเจ้าภาพแล้วนะ
ว้าย
น้ำกินเจ้าภาพเพิ่นอยู่พี้ว่าซั่น มา มา โอ้ นากว้างใหญ่ไพศาล จะได้ข้าวหลายร้อยกระสอบเนาะ
12 ไร่ว่าติ
โอ้ย พ่อใหญ่ใบเห็นตอ อย่า อย่าได้ พ่อใหญ่ใบ บ่ได้ บ่ได้
แน่ๆๆๆ คนยังบ่ถึงครับ ตออยู่ครับนี่ โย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 
โอ้ ซะเนาะ
โอ้
โอ้ย มดกัดมดคันแล้ววะ
โอ้ อีหยังก็ฮู้เบิดครับ ผมยังบ่ทันได้ฮู้เลย เพิ่นละฮู้จักเบิดครับนี่ เออ โอ้ เออ มันพอกระเทินอีก รถเข้ายากอีก อู้
เห็นตอใบเลยนี่
เออ
สิจัดส่งอยู่เลย โอ้ย เลย อุ้ย เอารถไปโค้งมาตำถิ่มแล้ววะ
ใจหาย ใจหายแล้วสิตำตอเพิ่นอีกซะเนาะนี่เนาะ
<laughs>
เดี๋ยวแฟนคลับก็ว่าถ้าเบิ่ง อู้ เอ้ย
เห็นต้นไม้ไปแล้วครับ ตัด
เออ เห็นต้นไม้บ่ได้นะครับพี่น้องนี่ เสียออกให้เบิดเลยว่าซั่น
มา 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 เบิ่งเพิ่นนี่ เพิ่นหว่านข้าวอยู่นี่ เจ้าของนาเพิ่น
นี่ครับ คุณพ่อเพิ่นก็ได้หว่านข้าวอยู่ครับนี่
มาเบิ่ง
เดี๋ยวก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับ หว่านไปเรื่อยๆครับนี่ ฝนก็ตก โอ้ย ได้จังหวะพอดีเลยเนาะ
แม่น ป๊าด นาแถวนี้เขาเจ้าหว่านหยังวะ
แม่นหยังล่ะพ่อใหญ่ใบ กบบ่ เว้ย โอ้ย นึกว่าแต่กบ
คันมีถังของสิหว่านซอย
เอา ถือกระสอบมาเลย
ถือกระสอบ
บ่ต้องเอาเข้าลึกแฮงเด้อ
ครับ ครับ ครับ
ดินมันชุ่ม
นั่น
เพิ่นว่ามันชุ่มนี่ เอาส่ำๆ นี่เด้อ เออ เพราะว่า
พ่อใหญ่ใบอย่าไถเลิกแฮงเด้อเจ้าเด้อ
แถวๆ นี่มันลุ่มนี่ เอาจักส่ำๆ นี่
นั่น นั่น เพิ่นสร้างงานกันเลยครับนี่ เฮ้อ เออ เออ
เพิ่นว่า เออ เอาส่ำนี้
โอ้
แล้วว่าเอาส่ำ
เออ เออ อุ้ย
เอาส่ำหนึ่งให้เขามันพอดีอยู่ได้แหละนะ พอดีเขาบอกว่าเขาเอาเข้าใส่เม็ด ใส่หลังมือ
โอ้ย ไปสั่งลาวบ่ได้เด้นี่ โอ้ย พี้แล้ว
แสดงว่าลองเอาเลยรถลง
อ้าว พี้ลาวมาฮอดพี้บ่เลย
พุ้น โอ้ มันได้งาใหม่
อุ้ย
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย เพิ่นน่ะ พี่เมาได้
โอ้ย ลาวเอารถมาลองเบิ่งก่อนล่ะครับ พี่น้องเอ้ยนี่
ลองทางมึงแล้ว
ข้าวงามเนาะ
ครับ
ข้าวงามเนาะ ปีนี้ได้รีวิวข้าว
ครับผม
ปีนี้ได้
นี่
มีบ่าว เมืองศรีมาเอง
นี่ครับ เด้อ คุณ มื้อนี้ คุณแม่เพิ่นได้มาหว่านเองเลยครับนี่
ครับ
นี่ล่ะเจ้าของนาเพิ่นครับนี่
เอาจัก 300 กระสอบปีนี้
นั่น
แม่น
ปีนี้ได้ออกยูทูบนี่สงสัยได้ 300 กระสอบครับว่าซั่น
<laughs>
เบิ่งติล่ะครับนี่
ออกช่องยูทูบเด้อ
ดูวิธีการหว่านข้าวค่ะ
ครับผม
นาก็ไม่ได้คาด ไม่ได้ไถ หว่านเลย
ใช้รถไถฟอร์ดเลยปีนี้ข้าวสวย พ่อใหญ่ใบมาจัดให้อย่างเดียว
ครับผม แน่ เพิ่นแกล้งหมู่เลยพ่อใหญ่นี่
เพิ่นว่านี่บั้งไฟเขาจูดมา
โอ้
ท่งอันพุ้นนานี่ มันมาตกลงนานี่ อันเนาะ เพิ่นบ่ให้มีบุญบั้งไฟปีนี้ ก็เลยมีแต่บุญเดินปู่ตาเฮาล่ะจูดบั้งไฟ
เอ้ย
ครับ แต่ว่าบั้งไฟปู่ตาปีนี้ขึ้นดีดี
ไสที่ว่าเพิ่นมีหนองสระนี่บ่
หมุนเพิ่นเห็นต้นไม้ไว้นะ อยากได้อีกแล้ว โอ้ เห็นต้นไม้เนี่ยไว้แล้วเพิ่นนี่ แต่หนองสาเพิ่น
โอ้ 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 เพิ่นมีหนองสระนำครับ ว่าซั่น
เออ พุ้น
โอ้
เก็บฮอดง่าไม้ออกให้เบ้ยพุ้น
อ่ะ นี่ล่ะครับ พื้นที่เพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับนี่
ครับ จากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้ายนี่ก็ โอ้ยเนาะ
ประมาณ 12 ไร่เนาะ เดี๋ยว
ประมาณนั้น แต่ว่า
จักหน่อยนี่ถ้าชมเบิ่งพ่อใหญ่ใบลาวสิโชว์ฝีมืออีกครับมื้อนี้
แม่น
ว่าลาวสิใช้เวลาดนบ่ครับนี่ มันสิฮอดเที่ยงบ่นี่ 12 ไร่นี่ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ถ้า <coughs> คุณแม่กับคุณพ่อเพิ่นหว่านข้าวอยู่ครับนี่ เดี๋ยวหว่านแล้วนี่ก็พ่อใหญ่ใบก็สิได้ลงมือเลยครับพี่น้อง
คันได้หว่านแต่เช้านี่ โอ้ย พ่อใหญ่ใบยำเลย
ห้วย คันแม่นได้หว่านแล้วแต่เช้าไปนี่ลาวได้หลายเติบแล้วนี่
แม่น
อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ
ลาวบอกว่าต้นไม้ขายได้แล้วอันนั้น ต้นไม้แบบเขาขายได้แล้วว่ะ
หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ จากช่องบ่าว เมืองศรีครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม